อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
มิตซูบิชิสาขาตลาดไทยสวัสดีครับ
ครับ
ลูกค้าติดต่ออะไรครับผม
อ๋อว่าจะมาดูรถใหม่อะครับพาลูกๆหลานๆมาดูรถ
ครับลูกค้าดูเป็นรถรุ่นอะไรครับ
ก็เดี๋ยวรถเนี่ยครอบครัวใหญ่เลย
ครับ
อ่ะ
ครับเชิญข้างบนครับ
อ่าไป
โปรดเธออย่าเล่นเกินไปกว่านั้นเล่นทักมาหาฉันเสมอแทบทุกคืนวันมากเกินกว่าเพื่อนควรจะเป็นเล่นเป็นห่วงฉันแม้ในเรื่องที่ไม่สำคัญเธอชอบมาทำให้
อ่านี่เป็นปาเจโร่นะครับเป็นตัวตกแต่งพิเศษนะครับเป็นตัวอยู่ที่หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นห้าพันบาทนะครับ
ครับมันอะไรเพิ่มขึ้นมาบ้างครับ
ครับ ตกแต่งนะครับภายนอกนะครับก็คือหนึ่งเป็นชุดนะครับ ชุดสเกิร์ตนะครับของ Ralliart นะครับของแท้
เออของแท้ใช่ไหมครับ
ของแท้จากโรงงานครับ
เออสวยนะเนี่ย
อ่าจากมิตซูมอเตอร์นะครับ
อืมอืมอืม
อ่านี่นะครับผมแล้วก็จะมีคิ้วนะครับตัวนี้นะครับคิ้วตัวนี้นะครับเป็นของมิตซูแท้เหมือนกันครับอ่า
อ๋อเออสวย
ตัวนี้ติดจากโรงงานเลยครับอ่าแล้วจะมีตัวบังโคลนนะครับเป็นสีแดงนะครับตรงนี้นะครับ
โคนสีแดงด้วย
ใช่ทางด้านข้างรถนะครับก็จะเป็นสติกเกอร์นะครับอ่าตกแต่งลาย Ralliart นะครับ
อืม
ดูสปอร์ตนะครับ นี่ครับนี่ครับ
ชอบไหมชอบไหม
ด้านหลังครับผม
อ่าอ่าอ่า
ด้านหลังก็จะเป็นอ่าชุดครอบอ่าใต้กันชนนะครับตกแต่ง Ralliart นะครับผม
อืม
อ่าแล้วตัวนี้นะครับก็คือก็จะเป็นประตูนะครับไฟฟ้านะครับจากโรงงานเหมือนกันนะครับ
ประตูท้ายไฟฟ้าโอ้ยแจ่มมาก
ใช่ครับประตูท้ายไฟฟ้าครับตัวนี้
หลังมันพับเบาะอะไรได้ไงไปบ้าง
อ่า พับเบาะนะครับตัวนี้นะครับพับเบาะได้สองแถวนะครับก็คือแถวที่สองแถวที่สามนะครับ
อ่าอ่าไหนลองพับไปดูดิ
นี่นะฮะ
โอ้ได้กว้างนะเนี่ย
ครับผมอ่าตัวนี้ครับ
เอ๊ะตัวเล็กมาลองนั่งดูดิ
จุของได้เยอะครับหมดทุกอย่างครับ
มาลูกมา ลองขึ้นดิขึ้นได้ไหม ตกไปอ่าเออแล้วไอ้ตัวปาเจโร่เนี่ยแถวสามนั่งได้ไหม
อ๋อแถวสามนั่งได้สบายครับอ่าอย่างมีอ่าเด็กนะครับหรือผู้หญิงตัวเล็กนั่งได้สบายครับ
อ่าเดี๋ยวลองดูดิเดี๋ยวให้ อ่าได้ได้ได้อ่า
ว่าที่ฉันยืนเธอยืนที่เดียวกันไหมถ้าเธอไม่เคยที่จะรู้
ดิ อ้าว
ครับลูกค้าครับอ่าภายในปาเจโร่ครับนั่งสะดวกสบายหรือเปล่าครับผม
อืมก็นั่งสบายดีนะด้านหน้าแล้วด้านหลังเราเป็นไงบ้าง
โอเคนะ ตรงกลางนั่งได้อีกนะเนี่ย เออดีดีว่าเป็นเพื่อนกันเท่านั้น
ครับตัวนี้นะครับก็เดินทางไกลนะครับสะดวกสบายครับไม่เมื่อยล้านะครับในการเดินทางไกลๆนะครับ
อืม อยากทดลองขับดูอ่ะ
ได้ครับผมเดี๋ยวลูกค้าเชิญทดลองขับอ่าด้านล่างเลยครับ
โอเคงั้น
ก็เดี๋ยวลูกค้าจะทดลองขับนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำเจ้าที่นะครับอ่าทดลองขับนะครับก็เดี๋ยวให้ลูกค้าอ่าให้เจ้าที่นะครับพาลูกค้าทดลองขับนะครับเชิญคุณพิชาครับอ่าที่เจ้าที่อ่า
อ่าอ่า อ่าครับ อ่า
เทสไดนะครับของโชว์รูมนะครับผม เชิญครับพี่
เล่นเกินกว่านั้นได้ไหม ถ้าฉันเล่นเกินเส้นไป เธอรับได้ไหม ช่วยบอกฉันสักที ว่าที่ฉันยืน เธอยืนที่เดียวกันไหม ถ้าเธอไม่เคยที่จะรู้สึกเหมือนที่ใจฉันรู้สึก แค่เพื่อนเล่นฉันก็เป็นให้เธอไม่ไหว จะได้พร้อมทำใจ รอให้เธอบอกว่าเป็นเพื่อนกันเท่านั้น หยุดเล่นเกินเพื่อนเล่น หยุดคิดแบบนี้ หยุดคิดเลย รู้สึกดีทั้งที่เป็นแค่เพื่อนกัน หยุดไว้แค่นี้ หยุดไว้เลย ได้โปรดเธออย่าเล่นเกินไปกว่านั้น
ไงบ้างครับทดลองขับถูกใจไหมครับผม
อืมก็โอเคนะถือว่าใช้ได้เลย
ครับคุยรายละเอียดนะครับข้างบนเลยครับผม
อ่ะไป เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบน
ลูกค้าทดลองขับแล้วเป็นไงบ้างครับ
เออก็ดีนะทุกคนว่าไง
โอเค
โอเคเนาะชอบนะเอารุ่นนี้นะ
เอารุ่นนี้
อ่าโอเคงั้นตามนั้นเลย
ครับ ครับถ้าลูกค้าตัดสินใจแล้วนะครับผมรบกวนนะครับจองรถนะครับ สามพันบาทนะครับ
อ่าอ่าสามพันบาท
ครับผมรบกวนขอบัตรประชาชนลูกค้าหน่อยครับ
อ่า อ่ะ
ครับผม ได้ครับ
โอเค
โอเคเดี๋ยวผมเบิกใบจองนะครับมาเปิดนะครับผม
อ่า ได้ได้
ถ้าเธอให้ฉันเป็น
อ่า
ครับผมขอบคุณลูก
เดี๋ยวแนะนำเพื่อนมา
ครับผม
อ่าโอเควันนี้เดี๋ยววันนี้เรากลับกัน
ครับ ขอบคุณครับ
อ่าสวัสดีครับสวัสดี
เธอรับได้ไหมช่วยบอกฉันสักทีว่าที่ฉันยืนเธอยืนที่เดียวกันไหม